มายาเสน่หาเมื่อคืนนี้ก็ออกอากาศเป็นตอนแรกนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยนะคะ กับ 2 ตัวแม่เลยนะคะ <laughs> ที่รับบทแม่จริงๆเลยนะคะ ก็คือว่านี่ค่ะแอนสิเรียมนี่คือรับบทเป็นแม่ของไอซ์นะคะ
มนต์ชา
เอกนะคะ แล้วก็ส่วนของ พี่แหม่มคัทยาเนี่ยนะคะแหม่มคัทยาเนี่ยก็รับบทเป็นแม่ของเคนภูมิภูมิเนี่ยนะคะ ซึ่งเอะอะก็จะให้ยายากันตลอดเวลาค่ะ เรียกว่าหน้าจอฟาดแรงขนาดนี้ แต่ว่าหลังจากคัดแล้วเนี่ยนะคะ เบื้องหลังเนี่ยสองแม่จะเมาส์กันยังไงไปฟังค่ะ
พวกที่มีโอดีแบงค์แดงเถือกธุรกิจกำลังจะเจ๊ง ก็ยังมีหน้ามาได้นะคะ ไม่คิดว่าคนอื่นเขาจะรู้ไส้รู้พุงตัวเองบ้างหรือยังไง
ก็ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีที่สามีตายเร็ว แล้วก็ยังทิ้งมรดกไว้ให้ก่อนที่จะหย่าไปแต่งงานกับเมียใหม่นี่จ๊ะ
บทนี้แบบยาวนะแล้วก็แบบว่า
ตอบโต้กันอย่าง
ปุ๊บปุ๊บอ่ะเร็วครับ อย่ารอนานครับปุ๊บต้องเล่นเลยครับตุ๊บ
ต้องกระชับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราด่าเสร็จปุ๊บเขาด่ากลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
แต่พอสั่งคัดปุ๊บสองคนก็คือ love love
โอ้เมากันต่อ
แล้วไม่รู้เรื่องไม่จบนะคะ เรื่องไม่หมด เรื่องไม่เคยหมดเลยที่เราจะต้องคุยกันเนี่ย มีล้านเรื่อง
สุดๆสุดๆสนุกมากค่ะ แล้วก็รวมถึงคู่พระคู่นางก็แบบว่าเล่นกันได้แบบว่าเต็มที่มากๆรับรองค่ะว่าต้องถูกใจคุณผู้ชมแน่นอน
ค่ะ ถูกใจจริง ๆ นะคะ คืนนี้มาดูกันต่อเลยนะคะ มายาเสน่หาตอนที่ 2 นะคะ
ใช่ค่ะ